สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับวันนี้นะครับรายการ ช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับจะมานำเสนอพืช ร่วมยางนะครับก็คือพืชที่ปลูกแซมกับสวนยางได้นะครับในการปลูกพืชก็ต้องอาศัย เราจะทำพื้นที่ให้เราพื้นที่ของเราให้มี ผลผลิต มากให้มีพืชหลายๆชนิดนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอ พืชชนิดหนึ่งนะครับที่พวกเรา คุ้นเคยกันดีนะครับก็คือ ต้น อะไรครับ
พริกไทยครับ
ต้นพริกไทยนะครับต้นพริกไทยลักษณะของต้นพริกไทยนะครับก็จะ อาศัยอยู่ในร่มนะครับแดดลำไรอาศัยไม้พี่เลี้ยงนะครับลักษณะของต้นพริกไทยนะครับก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับ มีเมล็ดกลมๆนะครับก็พวกเราก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับในสวนของ เรานะครับสวนไทเกอร์ฟาร์มเนี่ยก็ได้มี การปลูกพริกไทยนะครับวันนี้ เราจะมารีวิวว่ามันปลูกได้จริงไหมให้ผลผลิตจริงไหมนะครับสำหรับ ขั้นตอนนะครับ การปลูกนะครับเรามาพูดถึงขั้นตอนการปลูกอันนี้ก็ต้นนี้ก็จะเป็น <coughs> การปลูกพริกไทย ประมาณได้1 ปีกว่านะครับก็จะเข้าปีที่2ให้ผลผลิตแล้วนะครับให้ผลผลิต ประมาณ2ครั้งแล้วนะครับเพราะว่าต้นพริกไทยนะครับเป็นพืชที่ ให้ผลผลิตไวนะครับผลผลิตเร็ว8 เดือนนะครับ ก็จะให้ผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นพริกไทยหรือเป็นอะไรครับต้นอะไรครับที่มันอยู่ในสวนยางเรามีไหม ต้นอะไร
สละครับ
ต้นสละอินโดนะครับ ต้น พริกไทยต้นสละอินโดต้นระกำอย่างเงี้ยพวกสละสุมาลีต่างๆเราก็ต้องไปดูว่า พืชชนิดไหนที่มันเหมาะที่จะอยู่ในร่มนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ได้ทดลองไป ปลูก ไปหลายชนิดนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูว่าในการปลูกทำยังไงนะครับสำหรับการปลูกนะครับการ ชำนะครับ การขยายพันธุ์ก็จะมีหนึ่งนะครับก็คือ การชำนะครับชำแล้วก็เราก็ไปตัดนะครับ ตัดมานะครับตัดมาแล้วก็ ไปควบแน่นนะครับควบแน่นเราก็ ไป ดูเอาในคลิป ที่ เขามีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับการควบแน่นแล้วก็การตอนนะครับการตอนก็จะไปตอนอย่างนี้นะครับ ตอนก็จะตอนตรงมีรากนะครับ ตรงที่มันมีรากนะครับการตอนนะครับก็ตอนลักษณะอย่างนี้ นี่ลักษณะตอนตรงมีรากอย่างนี้แล้วก็เราก็ใส่ตุ้มตอนลงไปนะครับ การตอน การปักชำนะครับ ก็จะมีการ อะไรอีกครับ การชำกิ่งที่รากมันลงพื้นนะครับรากมันลงพื้นนี่มันจะพื้นมันจะอยู่ติดดินอย่างนี้ ถ้ามันอยู่ติดดินเราก็ถอนขึ้นมา แล้วก็ไปปักชำในถุงก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะครับ สำหรับ การปลูกของ สวนไทเกอร์ฟาร์มนะครับ พวกเรานี่ก็จะปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะครับ วงบ่อซีเมนต์บ้างในถังบ้าง ในเข่งบ้างนะครับ ในเข่งก็มีใน วงบ่อก็มีนะครับ เราอันดับแรกเราก็ต้องใส่ ปุ๋ยนะครับ อย่างละ1ส่วนนะครับใส่ปุ๋ย1ส่วนปุ๋ยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยมูลสัตว์1ส่วนแกบดำ1ส่วนอย่างละ1ส่วนมาปรุงดินซะก่อนปรุงดินให้มัน เรียบร้อยก่อนแล้วก็นำไปปลูกนะครับ ปลูกเสร็จแล้วก็ประมาณ8 เดือนนะครับ การให้ผลผลิตนะครับการให้ผลผลิตก็จะมี พอปลูกลงดินนะครับการให้ผลผลิตก็จะเป็น เรามาดูให้การให้ผลผลิตการให้ผลผลิตก็จะเป็น ประมาณปลูกเข้าไป8 เดือนนะครับก็จะเป็นลูกอันนี้ก็จะเป็นลูกมันนะครับเราเก็บแล้วนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นลูกแก่นะ ตัวนี้ก็ลูกแก่มันแล้วนะครับหลังจากที่พวกเรา เก็บไปแล้วนะครับอันนี้แก่ๆแล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะปลูกกับร่วมกับยางได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ของพวกเรานะครับ พื้นที่ของพวกเราก็คือ จังหวัดทางภาคอีสานอย่างเช่นหนองคายบึงกาฬอย่างนี้นะครับ มี ยางเยอะนะครับยางพาราเยอะมีปาล์มน้ำมันเยอะเราสามารถที่จะนำไปปรับ ใช้ให้เข้ากับ สวนของพวกเราให้เกิด ประโยชน์และสร้างคุณค่ามากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การนำเสนอ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ พืชร่วมยางนะครับก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ